สวัสดีครับ ต้นหม่อนหิมาลายันสีขาวใบร่วงหมดหลังจากที่ใบร่วงเนี่ยประมาณ 1 สัปดาห์เขาจะแตกยอดอ่อนใหม่นะครับ ช่วงที่เขาแตกยอดอ่อนใหม่เนี่ยเราต้องดูแลบำรุงเขาเร่งให้เขาติดผลเยอะๆนะครับ ติดผลดกๆ ผมใช้ฮอร์โมนนมไข่นะครับสำหรับในการเร่งให้เขาติดผลครับ สำหรับวิธีทำก็ไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ ผมทำคลิปไว้อยู่ครับ อัตราส่วนของการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ โดยประมาณเอาครับ ก่อนใช้ก็เขย่าก่อนนะครับ ฮอร์โมนนมไข่มีประโยชน์ต่อต้นพืช และก็พืชผักสวนครัวมากๆเลยครับ ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ช่วยทำให้เขาติดดอกติดผลนะครับ ผมใช้ทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะนะ ประมาณเอาเลยครับ ต่อน้ำ10 ลิตร เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากับน้ำเลยนะ รดพืชผักสวนครัว พืชผักสวนครัวก็จะงามกรอบหวานนะครับ รดต้นไม้ที่กำลังแตกยอดอ่อนใหม่ก็จะเร่งการติดผลติดดอกนะครับ รดลงไปรอบๆโคนต้นนะครับ ห่างโคนต้นแนวนี้นะครับ แนวที่กิ่งเขายื่นออกมาครับ รากของเขาจะอยู่ด้านนอกแบบนี้ครับ รดแบบนี้ทุกๆ 3 วันนะครับ ช่วงที่เขากำลังจะติดดอกครับ รดให้รอบโคนต้นเลยครับ ส่วนการรดน้ำช่วงที่เขาแตกยอดอ่อนใหม่เนี่ย เราควรจะรดวันเว้นวันนะ เสร็จแล้วก็คลุมด้วยใบไม้นะ ผมใช้ใบไผ่เลยครับ เพื่อลดการระเหยของน้ำครับ ถ้าเราไม่คลุมใบไผ่ ไม่คลุมใบไม้ ไม่คลุมหญ้าแห้ง เราก็จะต้องรดน้ำทุกวันนะครับ เป็นการห่มดินช่วยลดการระเหยของน้ำนะครับ พอนานๆไปใบไผ่ที่ผมห่มดินไว้เนี่ยก็จะย่อยสลายกลายไปเป็นปุ๋ยนะครับ การห่มดินเนี่ยเป็นทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นการอนุรักษ์ดินครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำแบบนี้ทุก3วันนะครับ หม่อนของเราก็จะติดดอกออกผลดกนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีผลออกมาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก1สัปดาห์มาตามผลงานกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ